สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเติม VIP ของเกม pangya นะครับ เงื่อนไขในการเป็น VIP pangya นั้นก็ต้องเคยเป็น ไอ ดี ที่มีการเติม Cookie ใส่เข้าไปในเกมก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเติม Cookie เข้าไปในเกมเนี่ยอ่ามันจะเติม VIP ไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไป เราต้องทำการซื้อบัตร Cookie ก่อนนะครับอ่าพอเราซื้อบัตรเนี่ยเราก็จะได้ serial number นะครับออกมาเอามาใส่นะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ ก็อาจจะไปซื้อที่ตู้บุญเติมก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น serial มานะครับ แต่ในที่เนี้ยก็คือผมจะทำในหน้าเว็บทีเดียวจบนะครับ โอเคเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตั้งแต่ step การซื้อ cookie card พอซื้อ cookie card เราก็จะได้ serial number มาใช่ไหม แล้วเราก็เอา serial number นั้นอะมากรอกใส่ใน VIP นะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ เราก็เข้าเว็บไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ด้านล่างคลิปเนี่ยครับ หลังจากเข้าเว็บปุ๊บก็จะเจอหน้านี้ แล้วก็ใส่ ไอ ดี แล้วก็ password ครับ หลังหลังจากที่เราอ่ากรอกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ซื้อ cookie card ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อจากอ่าซื้อจากไอ้ตู้เติมเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเอา step คนที่ยังไม่มีอ่าไม่มีการ Cookie ก่อนอ่ะเราซื้อ cookie card ตรงนี้นะครับ กดซื้อนะครับอ่า VIP เราก็ดูนะครับ สมมุติว่าในกรณีเนี่ยผมเติม หนึ่ง เดือนนะครับ ก็เลือกไอ้สี่สิบเก้า บาทนี้นะครับอ่ากดเข้าไปอ่าทีนี้เราก็เลือกไอ้ช่องทางนะครับ จะมีชำระเงินโดยบัตรเครดิตนะครับอ่าอันนี้มันจะเป็นบัตรเครดิตทั้งคู่นะครับ แต่ว่าผู้ให้บริการอันนี้จะเป็นกสิกร แต่นี้จะเป็นในแบงก์กรุงเทพนะครับ โอเค แล้วก็มีโอนเงินผ่าน เอส ซี บี EasyNet นะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าคลิกตรงนี้มันจะเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับ เนี่ยกดเข้าไปมันจะเสียค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับ ทีนี้ใครมีบัตรเครดิตนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ สมมุติผมเลือกอันนี้เนาะอ่าของของกสิกรเนาะอ่าบัตรเครดิตอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารกสิกรก็ได้ เป็นธนาคารอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมผมใช้บัตรเครดิตกสิกรผมก็เลือกตรงนี้ไปนะครับ แล้วกดยืนยันอ่าจากนั้น <coughs> มาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม payment ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเซ็นเซอร์นะครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เซ็นเซอร์ไว้นะครับ ใครมีเลขบัตรเครดิตก็ใส่ไป เดี๋ยวผมดูบัตรเครดิตแป๊บนึงก่อนก็ หลังจากนั้นพอกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็กด Pay Now ไปได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดไปบลาบาบาบานะครับว่า โอเค เติมบัตรซื้อบัตร Cookie นะ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็กด continue ไปนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะได้อ่า serial ของ cookie card สี่สิบเก้า บาทแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ประวัติการซื้อ Cookie นะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนอ่า <coughs> อันนี้ก็จะเป็น serial number ที่ ที่จะเอาไปใส่ในตอนเติม VIP นะครับ ก็ copy ไปนะครับอ่าแล้วก็มันจะมี password ด้วยเอาไปด้วยนะครับผมเก็บไว้นะ โอเค สังเกตดูวันเวลาที่ที่ที่ทำรายการนะครับนะฮะโอเคเนาะจากนั้นก็มาที่ตรงนี้ครับกลับไปที่หน้าหน้าหลักครับ จากนั้นกดเติม VIP เพื่อรับสิทธิ์นะครับผมจากนั้นก็ใส่ไอ้ serial กับ password ที่เราจดไว้เมื่อกี้นะครับอ่าเราใส่ครบแล้วเนาะทีนี้เราก็กดตกลงไปนะครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นว่าโอเค working success สำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็น VIP เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะมาค้างหน้านี้